ไปกันที่กรมศิลปากรได้มีการส่งเจ้าหน้าที่สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมานะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงกระดูกโบราณที่อำเภอคอนบุรี คาดว่าจะมีอายุราว 1,500 ถึง 3,000 ปีค่ะ สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ค่ะนำทีมงานเข้าตรวจสอบโครงกระดูกโบราณ และภาชนะดินเผาที่ถูกพบภายในร่องน้ำริมถนนลูกรัง ลึกประมาณ 1.5 เมตรที่ถูกแรงน้ำหลากกัดเซาะจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันหลายวัน ติดพื้นที่การเกษตรท้ายหมู่บ้านไร่แหลมทองพัฒนาหมู่ที่ 12 ตำบลลำเพียก อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีชาวบ้านผ่านมาพบแล้วก็ทางอำเภอคอนบุรีแจ้งไปยังทางสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ พบโครงกระดูกและชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนกระดูกและเครื่องปั้นดินเผากระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณในรัศมี 50 เมตร ในจำนวนนั้นค่ะก็มีโครงกระดูกที่อยู่ในสภาพท่อนล่างสมบูรณ์ พร้อมกับมีหม้อปั้นดินเผาหลายใบกองอยู่บริเวณปลายเท้า เจ้าหน้าที่จึงทำการขุดเก็บรายละเอียดโครงการนี้เป็นพิเศษนะคะ 1 ร่างค่ะ ก่อนที่จะเก็บรวบรวมกระดูกชิ้นส่วนทั้งหมด พร้อมกับภาชนะดินเผาซึ่งก็เป็นของอุทิศให้กับศพพบบริเวณปลายเท้าจำนวน 5 ใบนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกันยังพบโบราณวัตถุอาทิขวานหินขัดกระสุนดินเผา กลับไปตรวจสอบรายละเอียดนะคะ เพื่อที่จะระบุอายุและสมัยของโครงกระดูกดังกล่าว และใช้เป็นหลักฐานในการพิสูจน์ว่ามีความสำคัญทางโบราณคดีมากน้อยขนาดไหนค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ ทางนายวรรณพงษ์ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยานักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา สันนิษฐานว่าโครงกระดูกดังกล่าวน่าจะเป็นโครงกระดูกมนุษย์ เพศชายค่ะ เนื่องจากกระดูกเชิงกรานแคบ กระดูกต้นขาและหน้าแข้งใหญ่ นอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยนายวรรณพงษ์ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา นักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมาได้เปิดเผยค่ะว่า จากการตรวจสอบพื้นที่ที่พบโครงกระดูกมนุษย์ ลักษณะนอนหงายฝังร่วมกันกับภาชนะดินเผา ก็ถือว่าเป็นร่องรอยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา จากหลักฐานทางโบราณคดีนะคะ ที่พบก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 1,500 ถึง 3,000 ปี ซึ่งก็เป็นช่วงก่อนการรับพุทธศาสนาในดินแดนประเทศไทยนะคะก่อนหน้านี้บริเวณแห่งนี้ยังไม่ได้เคยขุดค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีมาก่อน จากการสำรวจชั้นดินพบชิ้นส่วนของกระดูกมนุษย์ ภาชนะเครื่องปั้นดินเผา และกระดูกสัตว์กระจายอยู่ในระยะ 50 เมตร พิจารณาจากลักษณะภูมิประเทศนะคะ ก็พบว่าเป็นเนินดินขนาดใหญ่ซึ่งก็สัมพันธ์กับร่องรอยหลักฐานทางโบราณคดี พบว่าพื้นที่เนินดินขนาดใหญ่เช่นนี้ ถูกใช้เป็นแหล่งฝังศพมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ